ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็กลับมาเกม Minecraft อีกแล้วเนาะ คลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าง่ายๆ สบายๆสำหรับสายขี้เกียจหาแร่นะผมนะ ผมก็ได้นำเขาเรียกว่า texture pack แบบว่าที่แบบว่ามันหาแร่ง่ายเนาะคือ texture pack X-Ray นะผมนะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับแบบว่าคนขี้เกียจ แบบว่าขี้เกียจหาแร่นะผมนะ ซึ่งก็แบบว่าแร่มันหายากเนาะจริงๆก็แบบ คือหลังจากอัปเดต ถ้ำเวอร์ชันใหม่ก็อัปเดตมาก็คือ หายากเนาะ ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือแบบว่าเล่นพวกเซิร์ฟเวอร์นี้หาแร่ยากแต่ถ้าแบบว่าเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมแนะนำนะผมนะก็เล่นดีๆนะผมนะแบบอาจจะไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะถ้าเล่นนี้อาจจะแบบว่าโดนแบนก็ได้นะผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่แบบว่า texture pack X-Ray เนาะเดี๋ยวผมจะทำการขุดให้ดูแล้วกัน ขุดไปเลย ผม โอ้ยหาปุ่มกดปุ่มลงไม่เจออ๋อติดหิน <laughs> ติดหินติดดิน นี่นะผมนะคือผมขุดไปแล้วใช่ไหม คือมันก็แบบว่าแร่ตันเนาะอันนี้น้ำไม่เกี่ยวนะผมนะไม่เกี่ยว คือมันจะตันทั้งหมดเลยเนาะเดี๋ยวผมขอปรับเป็นอีก game mode หนึ่งแล้วกัน พอปรับเป็น game mode spectator นั้นมันก็แบบว่ามันไม่เห็นแร่เนาะคือแบบว่ามันจะแบบ มันจะทะลุไปเลยเนาะคือแบบมันก็ไม่เห็นแร่เนาะเดี๋ยวเราไปใส่เจ้า texture pack X-Ray เลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมนะผมก็ได้ทำการใส่เจ้า texture pack X-Ray เนาะซึ่งก็ตอนแรกก็จะอาจจะปกติเนาะ เดี๋ยวผมนี่ <laughs> โอ้ยตอนแรกว่าจะแบบ game mode ให้ดู หันมาข้างหลังนี้โอ้โหแร่เต็มเพียบเลยเนาะคือแปลว่ามันมองทะลุไปเลยเนาะ นี่โอ้ยโอ้ยมันอาจจะ lag นิดนึงก็เนาะก็คือแบบว่ามัน render ทะลุลงไปแล้วมันเห็นแร่เนาะ นี่ลงไปโอ้โห แร่อย่างเยอะ ส่วนเพชรนี้อุ้ยอันนี้ Y เท่าไหร่อ่ะมีเพชรด้วย แต่มีไม่เยอะนะผมนะมีเอ้ยก็เยอะนะ4ก้อน ลงไปอีกโอ้โหอย่างเยอะ โอ้เยอะเกิน ซึ่งเพชรเนี่ยมันจะอาจจะแบบว่ามันจะอยู่ไว้ล่างๆเนาะดูดิครับ คือจะเห็นได้ว่าอันเมื่อกี้อะไรอะ <laughs> คือผมเห็นเหมือน silverfish หรือเปล่าอะ <laughs> โอเคโอเค ไม่เป็นไรนะผมนะ ซึ่งเพชรเนี่ยโอ้โหดูดิครับ มันจะอยู่แถบไว้ข้างล่างเนาะซึ่งจะแบบมีแบบว่าเยอะมากโอ้โห ส่วนลาวานะผมนะลาวาก็เห็นนะแต่ texture ของลาวามันจะ bug มันคล้ายๆแบบ หลอดไฟที่แบบมัน <laughs> หลอดไฟที่มันอยู่ใน The End อะผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรเนาะคือผมไม่เคยเก็บมันเลยอะ โหดิแบบมันคล้ายๆ texture แบบนั้นเนาะ ซึ่ง texture pack นี้ก็สามารถหาแร่ Netherite ได้นะผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกัน มายังโลก Nether แล้วนะผมนะซึ่งโอ้โห ทำไมต้นไม้มันเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่มีใบไม้ โอ้โหดีครับซึ่งมันสามารถแบบว่าเห็นแร่ทุกแร่เนาะเอ้ยผมนึกว่าแร่ Netherite ที่ไหนได้ไม่ใช่นะผมนะคือ เป็นบล็อกนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปวายล่างๆแล้วกันโอ้โหอย่างแหลกเลย Nether โอ้โหแหลกมากโอ้โหแหลกมากคุณผู้ชม คือคุณผู้ชมสามารถ แบบว่าลด render ได้เนาะถ้าแบบว่ามัน lag ก็สามารถลด render เฮ้ยจะลิ้นพันทำไม <laughs> คือก็ลด render ได้นะผมนะแต่คือผมเปิด render ไว้คือ แบบอยากให้คุณผู้ชมแบบเห็นแร่เยอะเนาะ โอ้ยอุ้ยนี่เพิ่งเห็นแร่ netherite นะผมนะ ซึ่งแร่ netherite นี่มันจะเป็นแบบขอบทองเนาะแบบแล้วข้างในมันจะเป็นสีน้ำตาลโอ้โหตอนนี้ lag มากโอ้โหไม่ไหวแล้วต้องลด render จริงจังละ <laughs> โห lag มากปรับเป็นสัก โอ้โห12ปรับเป็นสัก8แล้วกัน โอเคก็ยังพอลื่นพอใช้ได้นะผมนะโหดูดิครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแร่ netherite นี้มันอยู่ประมาณไวไหนเนาะ มันอยู่เท่าไหร่อ่ะ คือผมก็ไม่ได้เปิดพิกัดด้วยดิ ก็ตามนั้นนะครับผมนะเอ้ยอู้ อยู่แถวๆล่างๆเนาะซึ่งก็โอ้โหดูดิครับ1 2 3 4โอ้โหนะครับผมนะก็อยู่ประมาณไว้ล่างๆก็เกือบถึง bedrock เนาะ สำหรับคนอยากหาได้ netherite นะ คลิปในวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด